แห่งนี้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มาเลย เพราะว่าข้างๆบึงใหญ่มียักษ์อาศัยอยู่สองตน
ข้ายักษ์แดง
ฉันยักษ์เหลือง
พวกเรารักกัน
เราเป็นเพื่อนกัน และรักกันมาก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 
มาก
เมื่อไม่มีใครเข้ามาใกล้บึงใหญ่แห่งนี้ ยักษ์ทั้งสองจึงรู้สึกเหงามาก
เฮ้ย จะทำอะไรกันดีเนี่ย
ขอคิดก่อนนะ เราเอาดินมาถมกันเป็นภูเขาดีไหม
เออ ก็ดีเหมือนกันนี่หว่า
ทั้งคู่ช่วยกันถมดินทีละนิด ทีละนิด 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 จนกลายมาเป็นภูเขาขึ้นมาวันหนึ่ง
เย้
แต่ก็ยังไม่หายเหงา
เฮ้ย
ระหว่างที่ยักษ์ทั้งสองนั่งคิดว่าจะทำอะไรกันดีหน้าเพื่อแก้เหงา ก็ได้เกิดฝนตกหนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้น ฝนตกอยู่หลายวัน หลายสัปดาห์ จนน้ำค่อยๆเอ่อขึ้นมา เอ่อขึ้นมา เอ่อขึ้นมาเรื่อยๆ น้ำได้พัดพาบ้านของพวกเขาทั้งสองไปด้วย และเมื่อน้ำลดลง ยักษ์ทั้งสองก็ได้คุยกันว่า
ในเมื่อบ้านของเราได้ไปตามน้ำแล้วเราจะทำยังไงกันดี
เรามาปลูกบ้านหลังเขาดีกว่าจะได้หลบน้ำได้
โอเค
หลังจากที่ยักษ์ทั้งสองช่วยกันสร้างบ้านขึ้นมา เมื่อบ้านเสร็จทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันสร้างสนามเด็กเล่นบนภูเขาขึ้นมาด้วย เมื่อสร้างเสร็จทั้งคู่ต่างก็เฝ้าคอยให้เด็กๆมาเล่นในสนาม หลังจากนั้นไม่นานเด็กๆก็กล้าที่จะขึ้นมาที่สนามเด็กเล่น วิ่งเล่นส่งเสียงหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน
นี่มัน
ว้าวสนุกจังเลยเร็วไปเล่นกันเถอะ
ยักษ์ทั้งคู่ได้ฟังเสียงใสๆของเด็กๆทุกวัน หลังจากนั้นยักษ์ทั้งสองก็ไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว
เย้
จบแล้วครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ เรื่องยักษ์สองตนนะครับเมื่อกี้ยักษ์สองตนทำอะไรบ้าง
ยักษ์มีสีอะไรบ้างนะ แต่ยักษ์สีเหลืองกับสีแดงเขารักกันไหม รักกันนะเขาเล่นกันดีๆใช่ไหม
พอรักกันแล้วเป็นไงครับผลสุดท้ายแล้วทั้งคู่ช่วยกันสร้างบ้านสร้างสนามเด็กเล่น และใครมาอยู่ เด็กๆเพราะว่ารักกันเนาะคนอื่นๆมาอยู่ด้วยนะครับผมตอนนี้เรื่องที่สามกำลังเตรียมตัว นะครับใช่ครับ